นี่คือกำลังรบที่ไม่เคยหยุดยั้ง ยานรบสะเทินน้ำสะเทินบกของนาวิกโยธินสหรัฐ Amphibious Combat Vehicle จากชายฝั่งที่เต็มไปด้วยฝุ่นทราย เหล็กทั้งคันค่อยๆ เคลื่อนลงทะเล คลื่นสาดกระทบเกราะหนา ACV ถูกออกแบบให้ตัดผ่านทั้งผืนน้ำและผืนดิน ด้วยพลังเครื่องยนต์ดีเซลขั้นสูง ความเร็วบนผิวน้ำสูงกว่า 6 นอต พร้อมระบบป้องกันการพลิกคว่ำในสภาวะคลื่นแรง ใต้ผิวน้ำ ใบพัดคู่ผลักดันอย่างต่อเนื่อง ห้องบรรทุกภายใน รองรับนาวิกโยธินเต็มชุดกว่า 13 นาย พร้อมอาวุธประจำการครบมือ ทุกอย่างเคลื่อนไหวอย่างเป็นระบบ เพื่อไปถึงจุดหมาย การยึดหัวหาด เมื่อถึงฝั่ง ปลายลาดเอียงต่ำรับแรงกระแทก ยางล้อทั้ง 8 เส้นฉุดลากขึ้นจากน้ำอย่างมั่นคง ปืนกล 30 มิลลิเมตรบนป้อมปืน หมุนหันรอบตัว ตรวจจับภัยคุกคามได้ 360 องศา พร้อมระบบควบคุมจากภายในแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ มิชชั่นของ ACV คือการเปิดทางให้กำลังพลลงสู่สนามรบอย่างปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นการยึดพื้นที่สำคัญ การเคลื่อนที่ลึกเข้าไปในแผ่นดิน หรือการตอบสนองในสถานการณ์ฉุกเฉิน ยานคันนี้ถูกสร้างมาเพื่ออยู่รอดและชนะในทุกสภาพแวดล้อม นี่ไม่ใช่แค่ยานรบ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความพร้อม United States Marine Corps Amphibious Combat Vehicle.